ก็คือถอด torsion bar ออกแล้วก็ใส่ปีกนกบนล่าง แล้วก็เป็น
อ๋อก็คือตอนนี้เหมือนช่วงล่างเป็นช่วงล่างตัวใหม่
coil spring รถใหม่เลย รถรุ่นใหม่เลย
ครับ
นี่คือความยากในการสร้าง
อืม
จุดที่ 2 คือว่าเราวางเครื่องยนต์ 2.2 maxforce เกียร์ออโต้
ครับ
8 speed
อ๋อเกียร์ออโต้แบบ speed อะผมขอดูข้างในก่อน
ได้ครับ นี่ครับ เกียร์ออโต้ 8 speed
นี่ตำแหน่งเกียร์ดู
เปิ้ลลองถ่ายคอนโซลกลางนะ
ตัว
มีปุ่มเผาข้าวเมา มีทุกอย่างครบ นี่คือความเป็นยูโร 5 แบบครบครบ
จอมาครบ
ใช่ครับ
นะครับ
แล้วก็ signature ของเขาก็คือว่าจะต้องมีปุ่มเปิดไฟ ปุ่มปัดน้ำฝน ซึ่งอันนี้เป็น symbolic ของรถรุ่นนี้
signature เลยนะคือปกติเนี่ยจะไม่มีใครทำแบบนี้ด้วยซ้ำทุกคนจะไว้ที่ก้านหมด
ใช่ เก็บเดิมนะครับ
นะแต่ของอีซูจะมีแบบนี้
แล้วก็คันนี้กุญแจสตาร์ทก็เป็น push start เบาะนั่ง
ครับ นี่
เอ็มลองเข้าไปนั่งหน่อย
หัวตะข่ายด้วยนะ
คืออันนี้เป็นเบาะ Recaro นะ
ครับ
ตรงปีด้วย 1992 เลย แล้วก็เป็นหมอนตะข่าย
ครับ
อันนี้เบิกใหม่นะ แล้วก็นี่ครับทำการเย็บเป็นเบาะหนังแท้กับตัวผ้า Alcantara แล้วก็ปัก Dragon Max
ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นแต่ก็ยังให้กลิ่นอายว่าเราเข้ามานั่งเสร็จปุ๊บเนี่ยเหมือนเรากำลังย้อนอดีต
ใช่
นะครับ น่าจะทำเป็นรถที่แบบออกมาขายนะครับพี่
วันที่อยู่ที่งานมอเตอร์โชว์นะ
ฮะ
Auto Collectible ก็ทำการไลฟ์2ชั่วโมงติดต่อกัน
ครับ
คนดูแบบกระหน่ำมากแล้วก็มีเดี๋ยวคนทักมาขายไหมเท่าไหร่ก็ซื้อ อันนี้ก็นะสุด
ผมเคยเห็นคน restore รถเนี่ยก็คือเขาเอาอดีตของเขาเอากลับมาทำให้เป็นปัจจุบันให้เขาได้สามารถกลับมาใช้ชีวิตกับมันได้อีกทีหนึ่งผมเชื่อเลยว่าถ้าเกิดใครที่มีอดีตกับรถคันนี้
ใช่
ก็อยากที่จะได้ขับรถคันนี้อีกครับ
ด้านหน้ายังเก็บความเป็น symbolic แบบเดิมใช่ไหม
นี่
แต่ล้ำสมัยตรงที่ว่า Daylight
ครับ
LED ไฟตัดไฟหน้านะครับ เป็นตัว Projector LED ก็คือพยายามใช้วิธีการที่มันทันสมัยเข้ามาทั้งหมด
ครับ นี่แล้วก็ตัวกระจังหน้าก็จะมี
แล้ว
LED ล้อมด้วย
ใช่ครับ
นะครับโลโก้อีซูโดดเด่นเหมือนเดิม
เป็นงานสร้าง อันนี้ เอ็มสังเกตนะโลโก้ปัจจุบันเนี่ยตัวนี้ต้องเหมือนตัวนี้
ครับ ครับ
แต่กลับข้างกัน นี่คืออดีตครับตัว S เป็นโค้ง เมื่อก่อนเป็นอย่างนี้ เมื่อก่อนคือเป็นตัว
ครับ
S อย่างนี้ ปัจจุบันเป็นตัว S คล้ายๆตัว Z
เราคงความเป็นอดีตไว้
อดีตเป๊ะทุกอย่างเลย
นะครับนี่แล้วก็มีเส้นสายของเขาที่เป็นร่องนะครับ
ใช่ ทีนี้
สวยมาก
อยากบอกเอ็มว่า PR
ครับ
ECU Shop เป็น head ของทุกเรื่อง มีพี่ดุ๊กเป็นผู้ช่วย
ครับ
แล้วก็ไปแตะต้องกันอีกประมาณ 10 กว่า maker อย่างนี้ก็รู้กันอยู่นะ
<laughs>
เนี่ยเสียวิสิตศักดิ์นะ
BRD ฮะ
บางมดเรซซิ่ง
ใช่
เอปะทูอะไรเงี้ยเกี่ยวข้องหมดเลยครับ
ครับ พี่เอช่วยวางเครื่องถูกไหมครับ
ใช่ แล้วก็เตอร์สตูดิโอนะครับก็จัดการอีกหลาย
นะครับ
ๆ เรื่องทั้งคันนี่แหละนะครับ
นี่คือพวก part ต่างๆเนี่ยคือเป็น
ถูกต้อง
part จากเฮียเตอร์อยู่แล้ว
ใช่ใช่
นะครับสุดยอด
แล้วก็คันนี้พอเราเอาเครื่องยนต์ 87 แรงม้าออก
ครับ
ใส่ 150 แรงม้า พร้อม ๆ กับ ตัวอุปกรณ์ DPD บำบัดไอเสีย กรองไอเสีย ตรงเป๊ะหมด แล้วก็มีปุ่มเผาเขม่า
ครับ
แต่พอดีว่าไหนๆวางแล้วก็ต้องไปขั้นกว่า ก็เลยขอจูนแบบแรงไร้ควัน
อ๋อ